มาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเซลล์ฝ่ายขายนะครับ ไม่ทราบชื่อน้องอะไรครับ
น้องปลายค่ะโปรยปลายค่ะ มาจาก ฮอนด้านนท์ค่ะ
ฮอนด้านนทบุรี
ใช่ค่ะ
อยู่แถวไหนเอ่ย
ของหนูจะอยู่ที่สาขาติวานนท์ค่ะ
เขาเห็นบอกว่าในงาน Motor Expo เนี่ย ทาง Honda เขามีแคมเปญดีๆ กับรถดีๆ โดยเฉพาะ Car of the Year ก็คือ CRV
ค่ะ
e:HEV อันนี้มีแคมเปญอะไรที่น่าสนใจไหมครับ
ถ้าเป็นใน CRV อะค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตัวนี้จะอยู่ที่ 2.29 นะคะ แต่ว่าพิเศษไปมากกว่านั้นค่ะ จะมี Honda Exclusive Care ค่ะ ที่เป็นรับประกันภัยชั้น 1 1 ปีค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีค่าแรงค่ะฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ด้วย 5 ปี 100,000 กิโลนะคะ หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพของตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ 5 ปี 140,000 กิโล อันนี้ได้ไปเลยฟรีๆ คุ้มมากๆค่ะ ในงาน Motor Expo นี้ค่ะ
แล้วนอกจากรุ่นนี้แล้วยังมีรุ่นไหนที่อยากจะแนะนำไหมครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะชอบรถเก๋งเล็กนะครับ หรือจะเป็นรถประเภทแบบ MP มินิ MPV อย่าง BRV อะไรเงี้ยมีแนะนำไหมครับ
จริงๆก็ถ้าเป็นรถทุกรุ่นนะคะ ก็ได้เงื่อนไขนี้กันหมดเลยค่ะ แต่ว่าพิเศษไปมากกว่านั้นก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะ แล้วก็ยังได้รับ Honda Exclusive Care เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้แสดงว่ามูลค่าของแคมเปญนี่โอเคมากเลยเนาะ
มูลค่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะอยู่ประมาณ170,000 600 6,000ค่ะ
โอ้ครับฉะนั้นใครที่อยากได้แคมเปญดีๆนะครับ นอกจากมาที่งาน Motor Expo แล้วนะครับ ถ้ามาไม่ทันหรือมาลองขับที่นี่ไม่ได้ ไปที่บูธหนูได้ไหมไอไปที่โชว์รูมหนูได้ไหม
มาที่โชว์รูมได้เลยค่ะ
ขอนะอีกทีครับโชว์รูมอะไรเอ่ย
โชว์รูมฮอนด้านนท์ค่ะติวันสาขาติวานนท์ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะต้องมาเจอน้องอะไรอ่ะ
น้องปลายค่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะครับ ถ้ามาที่นี่ไม่ทันนะครับ ไปที่โชว์รูมของน้องเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่นนทบุร
ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ี เมื่อคุณมาที่บูธฮอนด้าในงาน Motor Expo แล้วครับ นอกจากจะเจอรถหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่คุณต้องมาและเพื่อจะทำความเข้าใจกับตัวรถมากมากที่สุดก็คือ มาพบกับน้อง Smart Idol ของ Honda ครับ เดี๋ยวน้องเขาจะเล่าข้อมูลเด็ดๆ กับตัวรถ ใครที่อยากรู้ว่ารถแต่ละรุ่น มีสเปค มีดีไซน์ มีข้อมูลอะไร มีฟีเจอร์อะไรนะ ไปถามน้องเขาได้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักน้องคนหนึ่งครับ เป็น Smart Idol รูปหล่อครับ ไปเลยดีกว่าครับ
สวัสดี
ครับน้อง ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับพาร์ทนะครับ Honda Smart Idol นะครับปีนี้นั่นเอง
ครับ
นะครับ
วันนี้มี product อะไรที่จะแนะนำบ้างครับ
วันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาบูธของเราเนาะ Honda นะครับมี product นะครับหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda HRV นะ WRV ครับ BRV Civic ก็มีนะครับ หรือจะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนั่นก็คือ Accord เลยฮะ All New Accord นะครับเป็นการปรับโฉมใหม่ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว และที่สำคัญไม่ทิ้งความเป็น Honda ก็คือความ Luxury นะครับ
ได้ข่าวว่าประหยัดน้ำมันด้วยเพราะใช้ระบบ e:HEV
ใช่ครับ เป็นระบบ e:HEV นะครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็เป็นไฮบริดนั่นแหละนะครับ เป็นการที่เป็น 2 ระบบนะครับ เป็นระหว่างการเติมน้ำมัน แล้วก็เอาไปหมุนไฟแบตเตอรี่นะครับทำให้
อืม
มีความประหยัดมากยิ่งขึ้นในการขับในเมืองนะครับ ก็ประหยัดมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็อยู่อัตรานะครับในการที่เราไปทดสอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลลิตร
โอ้ประหยัดมันจริงเลยเนาะ
ใช่ครับ
แถมข้างในได้ข่าวว่าฮารุฮารามาก
ใช่หรูหรามากอยากจะ insert ด้านในให้ทุกคนได้เห็นนะ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นะเขาจะมีambient light นะครับ เป็นการที่เป็นแสงไฟในห้องนะครับ ที่ออกแบบตกแต่งห้องโดยสารนะครับ ให้มีความพิเศษ มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเขาจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งครับ เรียกได้ว่าพิเศษมาก ปุ่มนะครับ Experience Selection Dial เป็นนี่นะครับ เป็นปุ่มนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นปุ่ม Magic นะ ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถควบคุมในการปรับอากาศนะครับ ปรับแสงในห้องโดยสาร รวมไปถึงนะครับการที่member นะ สมมุติเราอยากจะได้แบบสมมติผมเป็นเจ้าของรถใช่ไหม ผมชอบแสงสีแดง ผมชอบอุณหภูมินี้ ผมขึ้นไปผมก็สามารถกดเลือกในสิ่งที่เราบันทึกเอาไว้นั่นเอง
อืม
นะครับ
ครับนี่ก็คือ ข้อมูลเด็ดๆนะครับฟีเจอร์ส่วนหนึ่งใน Honda Accord รุ่นใหม่ล่าสุด
ฮะ ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดใครสนใจรุ่นอื่นๆนะครับ น้องๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลเด็ดๆได้ ฉะนั้นใครที่มีโอกาสมางาน Motor Expo ครับ ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ 11 ธันวาพบกับน้องเขาได้ครับ
ใช่ครับยังไงนะครับสำหรับใครที่จะมานะ อย่ารีรอ อย่ารอช้าเลยรีบมานะครับ แน่นอนว่านอกจากจะมาที่นี่ได้ดูรถรุ่นใหม่ ๆ แล้วนะ โปรโมชั่นพิเศษรอคุณอยู่ และสามารถมาสัมผัสรถนะครับ มาสัมผัสความรู้สึกนะครับ ในยนตกรรมใหม่ ๆ ของเราได้เลยที่ แบรนด์ Honda ของเราได้เลยนะครับ
ว่าแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ